พระแก้วมรกต วัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อเอ่ยถึงพระพุทธรูปที่ทรงคุณค่าและเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ คงไม่มีองค์ใดโดดเด่นไปกว่าพระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรซึ่งประดิษฐาน ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ภายในเขตพระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร พระพุทธรูปองค์นี้ไม่เพียงเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเท่านั้น หากยังเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความเป็นสิริมงคลของแผ่นดินไทยมาแต่ครั้งโบราณกาลพระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ศิลปะล้านนา หล่อด้วยหยกเขียวเนื้อเนียนละเอียด วงเล็บเปิดที่เรียกกันว่ามรกตวงเล็บปิด มีขนาดหน้าตักกว้างประมาณ สี่สิบแปด สาม เซนติเมตร สูง หกสิบหก เซนติเมตร แม้จะมิใช่พระพุทธรูปองค์ใหญ่โต ทว่าเปี่ยมด้วยความศักดิ์สิทธิ์และความเลื่อมใสจากผู้คนทั่วทุกสารทิศ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติตำนานและการเดินทางของพระแก้วมรกตเรื่องราวของพระแก้วมรกตมีต้นกำเนิดที่ปกคลุมด้วยม่านแห่งตำนานและความลี้ลับ โดยมีการกล่าวขานว่า พระพุทธรูปองค์นี้เคยประดิษฐานอยู่ที่ศรีลังกา ก่อนจะถูกอัญเชิญมายังลังกาทวีป และต่อมาได้เดินทางมายังอาณาจักรล้านนาในยุคพญาสามฝั่งแกน ครั้นเกิดเหตุฟ้าผ่าเจดีย์วัดป่ายะในเชียงราย พระพุทธรูปองค์หนึ่งได้เผยตัวออกมาโดยมีเปลือกปูนหุ้มอยู่ ช่างสังเกตเห็นรอยร้าวจึงลอกปูนออก พบว่าภายในคือพระพุทธรูปเนื้อหยกเขียวสวยงาม จึงได้รับนามว่าพระแก้วมรกตพระแก้วมรกตเคยประดิษฐานในหลายเมือง เช่น เชียงราย ลำปาง เชียงใหม่ หลวงพระบาง เวียงจันทร์ และในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้อัญเชิญมายังกรุงธนบุรี ต่อมาในปี พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐาน ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อรองรับพระพุทธรูปองค์นี้โดยเฉพาะความสำคัญทางจิตวิญญาณและพิธีกรรมพระแก้วมรกตไม่ใช่เพียงพระพุทธรูปประจำกรุงรัตนโกสินทร์ หากแต่ถือเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาติไทย เป็นที่พึ่งพิงทางใจในยามบ้านเมืองมีภัย หรือเมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญระดับชาติ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งเป็นต้นมา จะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตปีละสามครั้ง ตามฤดูกาล คือ ฤดูร้อน เครื่องทรงทองคำลงยาราชาวดี ฤดูฝน เครื่องทรงทองคำแท้ฝังอัญมณี ฤดูหนาว เครื่องทรงทองคำและผ้าคลุมสบายเฉียงพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นพิธีสำคัญที่กระทำโดยพระมหากษัตริย์หรือผู้แทนพระองค์ แสดงถึงสายใยที่แน่นแฟ้นระหว่างพระมหากษัตริย์ ศาสนา และประชาชนศรัทธาที่ไม่มีวันเสื่อมคลายแม้จะไม่เปิดให้เข้าใกล้พระแก้วมรกตโดยตรง แต่ผู้คนจำนวนมากก็เดินทางมากราบไหว้ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วิสาขบูชา หรือวันปีใหม่ไทย ด้วยความเชื่อว่า การได้มากราบสักการะพระแก้วมรกตจะนำพาความเจริญรุ่งเรือง ความสงบสุข และความเป็นสิริมงคลมาสู่ชีวิตพระแก้วมรกตจึงมิใช่เพียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเชิงศาสนา แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และความเชื่อของคนไทยที่สืบทอดกันมายาวนาน เป็นสัญลักษณ์ของการปกครองแบบเทวราชา ที่กษัตริย์ทรงเป็นผู้ปกครองโดยธรรม และทรงเป็นองค์อุปถัมภกของพระพุทธศาสนา